เจาะลึก สาม ภารกิจสำรวจจักรวาลที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานับว่าภารกิจด้านอวกาศของโลกเราก้าวหน้าไปอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจ Osiris Rex ของ NASA ที่ส่งตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยเบนนูกลับมา หรือจะเป็นภารกิจยานจันทรายาน สาม ของอินเดีย ที่สามารถลงจอดบนขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ได้สำเร็จ และแน่นอนครับว่าปีนี้มนุษยชาติจะต้องเดินหน้าศึกษาอวกาศกันต่อ แต่ว่าจะมีภารกิจไหนที่น่าจับตามองบ้าง วันนี้ ที เอ็น เอ็น Tech จะพาดู สาม ภารกิจที่น่าสนใจกันครับ มาเริ่มกันที่ภารกิจแรกนะครับ กับภารกิจ Viper หรือว่าชื่อเต็มๆของมันคือ Volatiles Investigating Polar Exploration Rover ซึ่งจะเป็นภารกิจที่ส่งหุ่นยนต์ขนาดเท่ารถกอล์ฟของ NASA ไปยังขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ครับ เป้าหมายของภารกิจนี้คือการหาสสารที่ระเหยได้ เช่น น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งสามารถเป็นแหล่งทรัพยากรในการสำรวจดวงจันทร์ในอนาคตได้ครับ เดิมทีภารกิจนี้จะเปิดตัวในปีที่ผ่านมาครับ แต่ว่า NASA ก็หยุดเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะทดสอบระบบลงจอดเพิ่มเติม โดยกำหนดการครั้งถัดไปในการเปิดตัวอีกครั้ง ก็คือเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ มาต่อกันที่ภารกิจจากฝั่งยุโรปกันบ้างครับ กับภารกิจซึ่งมีชื่อว่าเฮราขององค์การอวกาศยุโรปหรือ อี เอส เอ ซึ่งจะเป็นการกลับไปยังระบบดาวเคราะห์น้อย ซึ่งมีชื่อว่า Didymos Dimorphos เป็นภารกิจที่ DART ของ NASA เคยไปเยือนมาแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ตอนนั้นภารกิจของ DART คือการทำสิ่งที่เรียกว่า Kinetic Impact หรือว่าการพุ่งชนด้วยอัตราเร็วสูง ซึ่งผลลัพธ์นี้พิสูจน์แล้วว่าสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยได้จริง และนี่อาจจะเป็นประโยชน์ของมนุษยชาติในการป้องกันภัยจากนอกโลกที่จะพุ่งชนมาใส่เราครับ ดังนั้นเฮราจะกลับไปอีกครั้งเพื่อสำรวจระบบดาวเคราะห์น้อย Didymos Dimorphos รวมถึงศึกษาสิ่งที่เรียกว่า Kinetic Impact เพิ่มเติม โดยภารกิจนี้จะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ ก่อนที่จะเดินทางไปกันจริงๆ ในปลายปี สองพันยี่สิบหก ต่อไปครับ ปิดท้ายกันที่ภารกิจอวกาศจากฝั่งเอเชียบ้านเรากันบ้างครับ ซึ่งมีชื่อว่า Martian Moon Exploration หรือ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ จากองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือที่เราเรียกกันว่า JAXA โดยเป็นการส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ของดาวอังคารที่มีชื่อว่า Phobos และ Deimos เป้าหมายหลักของภารกิจนี้คือการจำแนกว่า Phobos และ Deimos เป็นดวงจันทร์ที่เกิดจากดาวเคราะห์น้อยโดนแรงดึงดูดของดาวอังคารดึงเข้ามา หรือว่าเป็นการก่อตัวจากเศษหินที่โคจรอยู่รอบดาวอังคารอยู่ก่อนแล้วกันแน่ครับ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ มีกำหนดการเปิดตัวในเดือนกันยายนปีนี้ครับ โดยยานอวกาศจะใช้เวลาในการศึกษา สาม ปีด้วยการบินรอบดาวอังคารเพื่อศึกษาดวงจันทร์โฟบอสและดีมอสเจ้าปัญหาตัวนี้ รวมถึงจะลงจอดบนพื้นผิวของดวงจันทร์โฟบอสเพื่อเก็บตัวอย่างกลับมาอย่างโลกด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สาม ภารกิจที่ ที เอ็น เอ็น Tech มองว่าน่าจับตามองในด้านการสำรวจอวกาศในปีนี้ครับ